นี่คือเรื่องราวของเมมฟิส เดปาย ปีกจอมลีลาชาวดัตช์ผู้ไม่เคยยอมแพ้ต่อเสียงวิจารณ์ จากเด็กดาวรุ่ง พี เอส วี ไอน์โฮเฟนที่พาทีมคว้าแชมป์เอเรดิวิซีและถูกยกให้เป็นอนาคตของเนเธอร์แลนด์ เขาย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี สองพันสิบห้า พร้อมเสื้อหมายเลข เจ็ด อันทรงเกียรติ แต่แรงกดดันมหาศาลทำให้เขาไม่สามารถแจ้งเกิดในอังกฤษได้ เดปายเลือกรีสตาร์ทเส้นทางที่โอลิมปิกลียง และที่ฝรั่งเศส เขากลับมาเปล่งประกาย ยิง จ่าย และกลายเป็นกัปตันทีม ก่อนก้าวสู่บาร์เซโลนาและต่อด้วยแอตเลติโกมาดริด ปี สองพันยี่สิบสี่ เขาตัดสินใจย้ายไปทวีปอเมริกาใต้กับโครินเธียนส์ในบราซิล และเพียงไม่นาน เขาก็พาทีมคว้าแชมป์ปอลิสตา สองพันยี่สิบห้า ได้สำเร็จ ในทีมชาติเนเธอร์แลนด์ เดปายคือหัวใจเกมรุก เขาลงสนามกว่าร้อยนัด และในปี สองพันยี่สิบห้า เขากลายเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติ ยิงไปแล้ว ห้าสิบสอง ประตู แซงตำนานอย่างโรบินฟานเปอร์ซี่ นี่คือเส้นทางของเมมฟิส เดปาย นักเตะที่ล้มแล้วลุกเสมอ จากคำวิจารณ์ที่แมนยู วันนี้เขาพิสูจน์แล้วว่าความเชื่อมั่นในตัวเอง สามารถพาเขากลับมายืนจุดสูงสุดได้อีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม CWH Football เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวฟุตบอลสุดเข้มข้น